สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทนะคะ
ครับผมวันนี้นะครับเป็นอีกวันดีๆสำหรับเรานะครับ
ค่ะ
NW Real Estate 78 นะครับวันนี้เราจะพาไปดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับที่อยู่ใก่ล้ๆเขาเรียกว่าบ้านโคกสูงนี่เองนะครับผม
ใช ค่ะ ใช่แต่ว่าตรงนั้นเขาเรียกว่าบ้านหนองไข่น้ำนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าป้ายบ้านโคกสูงนะคะตำบลโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาแต่ว่าบ้านพร้อมที่ดินที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูวันนี้นะคะจะเป็นตำบลหนองไข่น้ำอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับตอนนี้นะครับเราวิ่งอยู่บนถนนสุรนารายณ์นะครับด้านหน้ามุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมานะครับเรามาจากอำเภอโนนไทยนะครับหากท่านผู้ชมนะครับมาทางจังหวัดนครราชสีมาก็
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าเลี้ยวทางด้านขวานะครับของ บ้านโคกสูงได้เลยนะครับผม
ใช่ก็คือพอถึงบ้านโคกสูงเนี่ยเขาจะมีทางให้เราเลี้ยวมาถนนนม1049นะคะจากตรงนี้นะคะไปในเมืองโคราชเนี่ย13 กิโลค่ะคุณผู้ชมคะ
ใช่ครับผมส่วนถ้ามาจากตัวอำเภอโนนไทยนะครับก็ให้ชะลอความเร็วนะครับตรงด้านนี้ก่อนถึง แยกไฟแดงบ้านโคกสูงนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวเลี้ยวเข้าสู่ถนนนะครับนม
1049
1049นะครับตรงนี้เลย
ใช่เป็นถนนเลี่ยงเมืองที่เราไปขอนแก่นได้นะคะ
ใช่ครับผมเนี่ยนะครับตรงด้านนี้นะครับก่อนถึงไฟแดงนะครับแยกโคกสูงนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลี้ยวเข้าตรงนี้เลยนะครับเป็นสำนักงานเทศบาลหนองไข่น้ำนะครับ
เขาบอกว่าอีก4 กิโลเมตรถึงสำนักงานเทศบาลตำบลหนองไข่น้ำเราเลี้ยวซ้ายไปที่ถนนนม1049เลยนะคะคุณผู้ชม
นี่เราอยู่บนถนนนม
ถนน ใช
1049แล้วนะคร
่ ถนันเส้นนี้เนี่ยจะมีบางช่วงที่ขยายใหญ่กว่านี้ได้อีกนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพาไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับถนนเส้นนี้นะคะแบบก็เคยมารีวิวก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะพี่นัทจำได้ไหมคะ
บ ใช่ค่ะเราขายบ้านไปหนึ่งหลังแล้วนะครับถน่นเส้นนี้
ใช เราขายบ้านอยู่ตรงหน้าปากซอยที่เราจะไปดูที่แปลงนี้เลยนะคะแต่คนละเจ้าของนะคะคุณผู้ชมบ้านหลังนั้นขายไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะแล้วก็ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพาคุณผู้ชมไปดู ที่ดินพร้อมบ้านเก่านะคะต้องย้ำว่าเป็นบ้านเก่านะคะเพราะว่าเราไม่ได้เน้นขายบ้านนะคะคุณผู้ชมเราเน้นขายที่เปล่าเท่านั้นนะคะเป็นที่เปล่า63 ตารางวาติดถนนสาธารณประโยชน์คอนกรีตนะคะแล้วก็จะมีแปลงด้านหลังเนี่ยอีก1โฉนดก็คือเนื้อที่37 ตารางวาฉะนั้น2แปลงนี้รวมกันคือ100 ตารางวาแล้วบ้านเก่าเดี๋ยวเราต้องไปดูว่าเก่าประมาณไหนนะคะวันนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นพร้อมๆกันเลยนะคะจากก่อนหน้านี้เนี่ยที่แบบอยู่กรุงเทพนะคะคุณผู้ชมเราก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะคะทำออนไลน์นะคะสามารถที่จะส่งข้อมูลให้กับลูกค้าแบบว่าเยอะมากๆนะคะที่สอบถามแปลงนี้เข้ามานะคะแล้วก็มี หลายท่านเข้าไปดูเองบ้างแล้วนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะครับ จากจุดนี้นะครับถึงแปลงที่ดินนะครับ ก็ประมาณ 3.7 กม.เท่านั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะก็คือจากถนนสุรนารายณ์นะคะคุณผู้ชมเข้ามาแปลงที่ดินเนี่ยจะห่างประมาณ5 กิโลเมตรนะคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะจากช่องทางหลายๆช่องทางที่ได้รับชมพร้อมๆกันนะคะวันนี้นะคะ NW Real Estate 78 หรือขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมที่ดิน2แปลงนะคะอยู่แปลงด้านหน้าแล้วก็แปลงด้านหลัง2แปลงนี้ไม่ได้ติดกันนะคะแต่อยู่ห่างกันไม่เยอะเจ้าของแจ้งว่าก้าวขาข้ามก็ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเป็นลักษณะแบบไหนแล้วมีแบบ อันอื่นขั้นอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกันเลย
ใช่ครับผมเดี๋ยวลืมบอกไปครับถนนเส้นนี้ก็อย่างที่น้องแหม่มบอกนะครับ
โอ้ขยายใหญ่เลย
ก็เป็นถนนเลี่ยงเมืองนะครับสามารถออกถนนมิตรภาพได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ไปขอนแก่นก็ได้ด้วยนะครับผม
ใช่ ที่เขาไปอะไรนะปราสาทหินพนมวันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เมื่อสักครู่นี้เราเห็นป้ายวัดบ้านโกรกแล้วนะคะเราเห็นป้ายวัดบ้านโกรกแล้วเพราะว่าที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากวัดบ้านโกกอ่ะ350 เมตรเท่านั้น350 เมตรก็คือใกล้วัดบ้านโกกแล้วก็ห่างจากถนนนม1049ถนนเส้นนี้600 เมตรเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับใกล้มากๆเลย
ใช่แล้วเนี่ยค่ะถนนใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะคุณผู้ชมสะดวกสบายในการเดินทางเข้าเมืองจากที่ดินแปลงนี้เข้าตัวเมืองโคราชนะคะคุณย่าโมเนี่ยประมาณ20 กิโลเมตรนะคะส่วนถ้าเข้าเซ็นทรัลก็10 กว่ากิโลเท่านั้นเองไม่ไกลเลยนะคะ แปลงนี้แบบถือว่าอยู่ในความเจริญแล้วนะคะแล้วก็มีน้ำมีไฟฟ้านะคะมีเพื่อนบ้านค่ะเหมาะกับการปลูกบ้านนะคะแล้วก็ใช้เงินไม่เยอะด้วยนะคะคุณผู้ชมซื้อที่ดินแปลงนี้จ่ายเงินไม่เยอะนะคะแต่ว่าได้ทำเลที่อยู่ในชุมชนค่ะ
ใช่ครับ สวยมากๆตอนนี้นะครับน้องแหม่มเราอยู่ในชุมชนหนองไข่น้ำแล้วนะคร
ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมคะพี่นัท ถึงหันองไข่น้ำแล้วใช่ไหมคะ
บ ใช่ครับเนี่ยน้องแหม่มครับพอถึงจุดนี้นะครับก็ให้ชะลอความเร็วนะครับผมเพื่อเตรียมเลี้ยวนะครับ
ที่ดิน ค่ะ ถึงตรงไหนคะพี่นัท อ๋อ ค่ะ
เข้าสู่ ปากทางเข้านะครับวัดบ้านโกกนะครับตรงด้านนี้เลยนะครับ
วัดบ้านโกกใช่ไหมคะ นี่ <laughs> เราขายบ้านไปตรงเนี้ยคุณผู้ชมค่ะเนี่ยที่เป็นต้นตรงนี้นะคะเนี่ย
ใช่ครับ
แบบขายบ้านไปก่อนหน้านี้แล้ว
นี่ครับเราเลี้ยวเข้าซอยนี้นะครับ
แล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้าวัดบ้านโกรก้
เป็นสุ มประตูวัดบ้านโกกนะครับ
สาธุมีพระอยู่ข้างบนด้วยสาธุเป็นรูปพระนะคะมีป้ายซุ้มวัดบ้านโกกเนี่ยเราเข้ามาจากจุดนี้600 เมตรนะคะจากถนนนม1049เนี่ย600 เมตรนะคะคุณผู้ชมถนนยังเป็นคอนกรีตอย่างดีนะคะหากคุณผู้ชมนะคะที่แบบสนใจที่ดินปลูกบ้านสวยๆนะคะแล้วก็อยากจะได้ใกล้เมืองนะคะแบบนำเสนอที่ดินแปลงนี้เลยอยู่ตำบลหนองไข่น้ำค่ะ เนื้อที่รวมกันนะคะ100ตารางวา ราคาขายก็แบบถูกมากเลยนะคะ เพราะว่าสะดวกสบายมีน้ำมีไฟฟ้าแล้ว แล้วก็ติดคอนกรีตด้วยมีเพื่อนบ้านนะคะ นี่เราถึงใกล้วัดบ้านโกกแล้วพี่นัท
นะครับโอ
ใช่แล้วอุ้ยสาธุค่ะ
้
เนี่ยถ้าแบบไม่ได้ขายที่ดินให้ลูกค้านะแหม่มก็ไม่ได้มารู้จักวัดหลาย ๆ ที่นะคะ อันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ฝากขายที่ดินมาด้วยนะคะทำให้เหมือนเราได้มารู้จักหลาย
ใช่ครับผม
ๆ สถานที่นะคะคุณผู้ชม วัดบ้านโกรกนะคะตำบลหนองไข่น้ำอุ้ยเขาก็แบบสะดวกสบายมากเลยนะคะพี่นัท
ใช่ครับผม
อ๋อ
ก็ทางในชุมชนนะครับเป็นคอนกรีตนะครับ
ในชุมชนเป็นคอนกรีตแล้วก็กว้างด้วยเนาะ
กว้างขวางมากๆเลยนะครับผม
ใช่แล้วกว้างขวางแล้วมีเพื่อนบ้านนะคะ
เนี่ยจากวัดบ้านโกกมานะครับก็ประมาณสักร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเองนะครับผมถึงแปลงที่ดินแล้ว
เลี้ยวซ้ายมา โอ้เจริญมาก ใช่ใช่ ถ้าตามพิกัดอันนี้ประมาณเท่าไหร่คะพี่นัท140 130เราใกล้ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าที่ดินแปลงที่เราขายเนี่ยอยู่ตรงไหนนะนะคะ อยู่ตรงไหนเป็นที่ต่ำหรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆมีเพื่อนบ้านเยอะเลย มีเพื่อนบ้านเยอะเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับนี่นะครับน้องแหม่มเราถึงแล้วนะครับที่ดินนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ
เหรอคะ ว้าวโอ
ตรงด้านนี้เองนะค้รับผม
สวยเลยค่ะ
โอ้ถมแล้วด้วยนะครับสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยว
ใช่แล้วสวย
เราลงไปชมแปลงที่ดินด้วยกันเลยนะครับ
ค่ะ สวยเล